นะครับกลัวว่าเอามาแล้วสิเข้ากับ นางสิเข้ากับ หมาที่อยู่ในนี้บ่ได้เจ้านายสายกระโดดนั่นแหละนะครับ อืม จนสุดท้ายก็เอามานางก็เริ่มปรับตัวเริ่ม อ่าเข้ากับสถานที่เกิดเริ่มคุ้นชินกับสถานที่นะครับ เริ่มคุ้นชินกับทงไฮทงหน้าเพราะว่า นางอยู่ในอ่า มันเป็นสถานที่อ่าที่เขาจัดมีหัวมีสวนมีอ่า มีสวนต่างๆที่ เขาจัดเป็นสัดเป็นส่วนไว้แล้วนะซึ่งนางกะ ย่างมากกับไปลบลบนอนหรือว่าไปบางเทื่อบางที่ไปนอนกับไปนอนเกะกะเขาสินะครับ เป็นบ่ครับโดนไล่โดนดุโดนหยังสิ จนสุดท้ายได้มาอยู่ อ่าในทงหน้า มานอนหน้าว่าง่ายๆมานอนหน้าพอมานอนหน้า แรกๆก็มีซึมๆแน่ครับ แรกๆมีซึมๆแน่แต่หลังมาจากนั้น ล่าเริงล้วนๆนะครับล่าเริงสบายใจล้วนๆเลยเพราะว่าเริ่มเข้ากับ เจ้านายปุ๋ยกับเจ้านายดำได้ปุ๊บเริ่มล่าเริงเลยนะครับล่าเริง แต่ว่านางซึมเศร้าอยู่ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ เดือนกว่าๆที่เอามาตอนแรกผมคิดไว้ในใจโดยซ้ำนะครับว่า อาจจะได้เอานางไปขึ้น ถ้านางบ่ล่าเริงขึ้นบ่ล่าเริงขึ้นแล้วก็บ่ดีขึ้นคืออาการซึมเศร้าบ่หายอะนะ กลัวว่านางอาจจะคิดถึงหม่องที่นางอยู่เก่า ครับหม่องที่นางอยู่เก่า แต่เข่าเดือนที่สองมาเริ่มล่าเริงเริ่มแลนเริ่มยังละครับ คือเริ่มมีความล่าเริงมีความคุ้นชินนะนะผมก็เลยอ่ะปล่อยไว้เลย จนสุดท้ายนางก็ได้มาอยู่นี่ นะครับได้มาอยู่นี่เลยบ่ได้เลี้ยงนางมาแต่น้อยนะครับ บ่ได้เลี้ยงนางมาแต่น้อยนางเนี่ย นางขาวอ่อนเก่งนี่นะครับ ที่อ่อนเก่งผมอ่า ผมกะสันนิษฐานเอาว่านางน่าจะอยากมีบ้านนะครับเนาะครับ เว้ากันง่ายๆแล้วก็ฝากไว้ พ่อเป็นอ่าเป็นแนวคิดว่า พร้อมที่สิเลี้ยงหมาก็เลี้ยงนะครับแต่ว่าเลี้ยงให้ตลอดรอดฟังไปเลยนะครับ บ่แม่นว่าเลี้ยงแล้ว อาจจะสร้างความรำคาญหรือว่าอาจจะสร้างความเดือดร้อน อ่าฟังบ้านตรงข้ามบ้าน เพื่อนบ้านจังซี่กะ อ่าถอดใจ เอาไปปล่อยตาม สถานที่ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ ให้พิจารณาเอานะครับว่าเขาพร้อมที่สิเลี้ยง หมาบ่ เขาพร้อมที่จะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงบ่เอาบ่ได้เจาะจงว่าแต่สัตว์เลี้ยงบ่ได้เจาะจงว่าแต่หมานะครับ เอาเป็นยก ว่าเป็นสัตว์เลี้ยงทุกชนิดที่เฮาอยากจะเลี้ยงนะครับแม่นบ่ รวมถึงป่าถึงหยังกันตามคือกันนะครับป่าสวยงามป่าช็อกเกอร์ป่าหยังหรือแม้แต่หมาแม้แต่แมวอย่างพวกนี้นะ ให้เลี้ยงเขาให้ตลอดหลอดฟังนะครับ มันจะบ่เป็นภาระให้คนอื่น นะครับแล้วก็ที่สำคัญมันบ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ไผนำนะครับถ้าเขาเลี้ยงอยู่ ถ้าเขาเลี้ยงเขามีเวลาดูแลเขานะนะครับ ฝากไว้นะครับขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับ